อุ้ยมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวไปชมพร้อมกันฮะ เดี๋ยวไปดูซิว่าคันนี้เนี่ยจะเป็นยังไง มาให้ลองถึงที่นะครับ ราคาเปิดเท่าไหร่เดี๋ยวไปชมกันนะฮะแล้วผมไลฟ์สดนะฮะ วันนี้เดี๋ยวมาไลฟ์สดสดๆกันเลยนะครับ มีรถจากเรียวกาลาดมาให้ลองนะฮะ นะครับรถน้องโจ้นะฮะเอามาให้ลองแล้วเดี๋ยวจะอยากจะบอกกันเลยว่าราคาเท่าไหร่นะครับราคาเท่าไหร่ เอาที่ Q3 RS ป้ายแดง6ล้านนะครับ เมืองไทยเนี่ยมีประมาณ 5-6 คันบอกเลยว่าหายากมากๆแรงมากๆ เมืองไทยเนี่ยมีประมาณเท่าที่รู้นะเท่าที่สืบมาเนี่ยน่าจะประมาณ 5-6 คันไม่เกินนี้ในประเทศไทยนะครับ ออกห้างป้ายแดงเนี่ย6ล้าน นะครับ6ล้าน300กว่าม้า torque 400กว่าถ้าจำไม่ผิดนะสเปค และอย่างผมเนี่ยดูเฉยๆไม่ได้ต้องลองด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปลองของจริงเดี๋ยวพาไปลองของจริงว่าแม่งขับดีเปล่าคือบางทีนะครับบอกเลยเวลาไปดูรถนะตามเต็นท์รถเนี่ย พูดอะไรก็ได้ฮะดีมันดีอย่างนั้นมันดีอย่างนี้มันแรงมันสมบูรณ์มัน complete เดี๋ยวเจอแจม เดี๋ยวแจมจะไปลองบอกเลยว่าแจมการันตีได้ไหมเดี๋ยวไปดูกันฮะว่าแจมจะการันตีได้ไหมคันนี้ นะฮะ ไปดูภายนอกก่อนไหมดูภายนอกก่อน โอ้โห เฮ้ยแม่งหล่อจริงว่ะ RSQ3 ครับ นี่ เบรกนี่มาอย่างนี้เลยเนี่ยคือเบรกแท้มัน RS ดูจานเบรกก็รู้แล้วว่าซิ่ง ดูจานเบรกก็รู้แล้วว่าซิ่ง โอ้โห เฮ้ยรถสวยมากรถสวยจริง ตัวถังสวยจัดเลยกริปเลยอะ กริปเลย นี่ฮะมนต์เสน่ห์มันอยู่ที่ตรงนี้ฮะ นี่มันอยู่ที่ตรงนี้ นะครับอยู่ที่ตรงนี้ฮะ ล้างรถเข้ามาได้เลยครับล้างรถเข้ามาได้เลยว่างเสมอท่อคู่ เฮ้ยเด็กๆเบิ้ลหน่อยดิเบิ้ลให้ฟังหน่อยดิเด็กๆมึงแหละ เร็วไอ้โอมเร็ว นะฮะเบิ้ลหน่อยเด็กๆนี่เสียงเงียบอยู่นะฮะ โอ้โห
โอ้โหพ่อกับแลมโบเลยวะ
เฮ้ยยัง ขอดวงเครื่องหน่อยขอดวงเครื่องหน่อย
พี่โอของเนี่ย
ขอดวงเครื่องหน่อยฮะโอ้ โง่อีกโง่ฮะ นี่หนูอยู่นี่ครับหนูโอ้โหโง่มันเป็นมุกนะฮะ
อ๋อเป็นมุกไง
ครับ โอ้ เชี่ย ยังโหด ใช่ครับผม เห็นฝาแดงๆแบบนี้มัน 2.5 อยู่แล้ว โอ้เครื่องเดินนิ้งอยู่เลยว่ะ ดูตะเข็บฮะ รถสวยจัด ขอความกรุณาให้กด HD นะฮะได้เห็นชัดๆ โอ้ตัวถังใสมาก ค่อยๆดูกันไปเลยฮะ โอ้ใสจริงๆว่ะ ใสจริงๆคันนี้ ถือว่าคัดรถมาได้ดีมากเลยนะ เดี๋ยวก่อนจะออกไปลองเราดูที่ตัวถังก่อน โอ้โหภายใน ไม่แน่นอนจริงว่ะ เฮดโด
เฮ้ยไม่กดแชร์ดิกดแชร์ โยมกดแชร์ดิพี่
โอ้โหเฮ้ย หล่อจริงอ่ะ โอ้ภายในสวยสวยจัดเลยอ่ะ
หน่อย
นี่ฮะเสน่ห์มันคืออย่างนี้ เดี๋ยวโอ้โหดู นี่ โอ้โห เดี๋ยวความมันยังไม่ถึงเดี๋ยวต้องไปลอง โอ้สวยสวยมาก เฮ้ยรถสภาพโคตรดีเลยว่ะ เนียนมากเลยว่ะ เฮ้ย แจ่มจุงเบยว่ะ อ๋อ งดงามงดงาม งดงาม โอ้โหสวยอ้าวดูลูกค้าหน่อยครับโอ้ แป๊บนึงครับ โอ้สวยว่ะ โคตรงามอ่ะ
แชร์ยังแชร์ยัง แชร์ด้วยแชร์ด้วย
สวยทุกจุดสวยจริงครับรถแม่งนางฟ้ามากผมพูดเลย เจ้าของใช้บ้างบอกว่าเนี่ย เชี่ย นี่ใครคัดรถครับเนี่ยใครคัดรถฮะ คัดรถเองหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ
คัดรถเองหรือเปล่าครับ
โย่
รถวิ่งกี่โลคันนี้
จับไม่ได้ป่ะพี่
อ้าว
แต่รถสวยอะ รถสวย
จำไม่ได้นะฮะคือกูต้องไปดูเองนะครับนะฮะกูไม่น่าเรียกมันเข้ากล้องเลยฮะ เรียกมาจะขอข้อมูลหน่อยไม่มี จะขายถูกอย่างเดียวว่างั้นเถอะจะขายถูกอย่างเดียว
ที่จริงไม่อยากขาย
แก ปวดประสาท ปวดประสาทจริง แม่ เฮ้ยไม่ได้ดิไม่ได้ดิ765เนี่ยเอาไม่เอาไหมลองนี่ไม่ได้นะทะเลาะกันตายเลยนะกูบอกเลยนะทะเลาะกันตายเลยนะ อันเนี้ย เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์ ครับ ไปลองเลยว่ะเฮ้ยไหนใครไปกูใครไปเสี่ยงกับกู ใครเร็ว ไหนโอมเร็ว ไปเลยดีกว่า เห็นแม่ไม่ต้องเสียเวลา เฮ้ย อันนี้ต้องรีวิวเขาหน่อยเฮียเขาจ้างทั้ง200,000รีวิวรถ ตามใจด้วยรีวิวตามใจกูด้วยอ่ะ นะฮะ
เฮ้ย
อ่ะแล้วมาใหม่เนี่ย
เอาไปลองไงจะได้รู้ว่าวิธีการรีวิวสไตล์เราเป็นยังไงครับขับรถ
เอ้า
ได้มึงคิดดีแล้วเหรอ
พูดจริงไหมเนี่ย
คิดดีแล้วใช่ไหมผมจัดให้ครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะออกดูภายในก่อนนะ
ภายในสวยนะภายในสวยภายในสวยครับ
มึงช่วยถือภายในกัน ต้องใช้ไม้ไหม
ไม่ต้อง
ดูภายในก่อนนะ
โหนี่ครับงานคาร์บอนเดิมๆจาก
เฮ้ย
น้ำหน่อยน้ำหน่อย
โรงงาน
น้ำเดี๋ยวหก
แอร์แบ็กครบ
น้ำหน่อยน้ำหน่อย
มีปรับโหมดไปเนี่ยนี่ Drive Select ดูดิปึ๊บ Comfort ปึ๊บ Auto ปึ๊บ Dynamic Comfort Auto Dynamic นี่ปรับนี้
นี่มันมีปุ่มตรงนี้
กูขอ Dynamic เลยนะกูขอ Dynamic เลย
นี่ภายในสวยงามนะเป็นคาร์บอนนะพวงมาลัยดีคัตกระชับมือ
นะครับ ไม่ทราบใครขับมาเมื่อกี้ฮะแม่งเป็นเด็กขับเลยฮะเบาะสูงมาก โอ้ยแต่ภายในสวยจริง
ภายในสวยภายในสวย
ภายในสวยจริง
พวงมาลัยดีคัตด้วย สวยงาม
ใครเปิดที่ปัดน้ำฝนครับ กูไม่ได้เปิด โอเค แจ่มมากเลยลูกค้า ข่าวตัวเลย
ใครเพิ่งมาอ๋อเพิ่งมาสวัสดีครับเรากำลัง test รถ Audi Q3 RS นะครับ โอ้โห
อื
เทศ
ม
เอาเรื่องว่ะ
เสียงแม่งเอาเรื่องว่ะเสียงแม่งเอาเรื่องว่ะ ผมบอกเลยนะฮะรถดีไม่ดีเนี่ยเจ๋งไม่เจ๋งเนี่ยปกติเขารีวิวรถกันเนี่ยเขามายืนคุยกันขับแบบยอๆรถมันอวยกันไปว่ารถมันดีอย่างนั้นเดี๋ยวเจอกูนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ดีก็คือดีไม่ดีก็พังคาตีนกูนี่แหละ
อ่าใช่ครับ
นะฮะเดี๋ยวรู้ว่าดีจริงหรือเปล่า นะครับ สไตล์ขับสี่นะฮะหน้าก็จะหวงๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวถ่ายไมค์นะครับผมออกตัวให้ดูหน่อยว่า เป็นยังไง
แต่ยางดอกมันหมดแล้วพี่
เฮ้ย
บอกก่อน เพราะว่า มันจะไม่เปลี่ยนมันเลย
ไม่ นั่งเฉยๆคนนั่งหลังกรุณานั่งเฉยๆฮะถ่ายน้ำไมค์ครับ
เราให้ฟังเราให้ฟัง
นะฮะถ่ายน้ำไมค์ครับ เข้าไปใกล้ฮะกูถือเองก็ได้ครับถือเองดีกว่ามึงถือฮะ เดี๋ยวลองเลยฮะแอร์หนาวมากเลยครับ
เอาที่นี่ออกกันไหมออก
ไปฮะ
ออกก่อนออกก่อน
โอเค ดูกันยังอยากรู้ไหม Q3 RS แม่งวิ่งยังไง อุ้ย อุ้ย นี่ท่อเดิมนะมีปุ๊บปุ๊บด้วยนะ สองกว่าแล้ว พอแล้ว รถเยอะ
นี่เราไม่ได้ปิด traction นะต้องบอกไว้ก่อนเมื่อกี้ traction ทำงานนะตอนออกตัว
นะฮะ ยางปีอะไรครับเนี่ย
17
อ๋อโอเคพอได้นะครับ บอกก่อนนี่รถนี่มาถึงสดๆร้อนๆเลยนะฮะ ยังไม่ได้แบบว่าเช็คอะไรกันเลยมาถึงใส่เลยนะครับ ก็จะนั่งสบายนะ
นั่งสบาย
นั่งสบายมากเลยอ่ะ นั่งสบายมากเลยอ่ะ
เมื่อกี้ถ้าปิด
เดี๋ยว
traction มันจะเร็วกว่านี้ไหมขับสี่อ่ะ
ไม่เท่าไหร่เกียร์ลักษณะของเกียร์ Audi เนี่ยถ้าเป็นรุ่นที่แบบว่าไม่ได้ปีใหม่มากๆรถปีอะไรคันนี้
อืม อ่า
15พี่
ปี15เนี่ยเกียร์ประมาณนี้เว้ย
อืม
feel มันจะประมาณนี้นะครับ
อ๋อ
feel มันจะเป็นอย่างนี้แหละจะรอนิดนึง
อืมอืมอืม
ช่วงออก อะไรเงี้ยนิดนึงเป็นเรื่องปกติของ Audi อยู่แล้วแต่ช่วงต่อเกียร์มันจะเร็ว
อ่าอ่า
มันจะเร็วมันจะตึ๊บตึ๊บตึ๊บแล้วคันนี้คือท่อเดิม
อ่า
ถ้าท่อผมบอกเลยนะคันนี้นะถ้าเปลี่ยนท่อหน่อยนะลั่นๆนะผมบอกเลยเฟี้ยว
อันนี้จูน stage ได้เหมือนพวก
จูนได้หมด
โอ้โหเฟี้ยวเลยฮะ
ใช่เมื่อเครื่อง RS อ่ะ
อ่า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 
เมื่อเครื่อง RS อ่ะ
ลองหลับตานึกภาพ 400กว่ามานะ
โอ้ดูดิ ดูแม่งดึงเลย
อืม
แม่งดึงเนี่ย เหี้ยแม่งดึงได้เรื่องอ่ะ ดึ
เฟียวเฟียวเฟียวอยู่
งแวบเลยอ่ะ มีแบงค์เช็ดหน้าจอหน่อยไหม ขอแบงค์เช็ดหน่อย แบงค์เช็ด จะสะอาดที่สุดถ้าเป็นแบงค์พันจะสะอาดมากเห็นไหม แบงค์500ก็จะสะอาดน้อยหน่อยนะฮะ
แบงค์ 500ก็ 300แบงค์20นี่จะมัวเลย
เดี๋ยว ลองแบบนี้มันยังน้อยไป เดี๋ยวไปดูยาวๆนะครับ บอกเลยว่าขับ4ใช่ไหม
ขับสี่ขับสี่
quattro ใช่ไหม
ขับต่อ
เดี๋ยวรู้ว่า quattro จริงหรือเปล่า
ติดฟิล์มกันรอยมายังวะคันนี้
แม่ง ฮะ
ฮะ
ยังเลยบอกพี่
อ๋อยังเหรอ
แป๊บนึงเดี๋ยวขอทางโล่งๆก่อนนะฮะขอทางโล่งๆนิดนึง แต่เสียงแม่งได้ลง
อืม
เสียงแม่งได้ลง ที่เราได้ยินเนี่ยแค่เสียงเครื่องเฉยๆนะเพราะท่อเงียบมาก ถ้าท่อแบบ บึ้มๆเลยนะเอ้ย
ขอเป็นความรู้หน่อยดิรถพวกนี้ถ้าจะจูน
ครับ
stage แบบ400 400กว่าม้าอย่างเงี้ยใช้เงินเยอะไหมเผื่อลูกค้าแบบอยากจะไปเซียนขยับอะไรเงี้ย
400กว่าม้า หลักหมื่นไม่กี่หมื่น
หลักหมื่นเพราะว่าเดิมๆก็350เลยใช่ไหมตัวเนี้ย
2-3 หมื่น
โอ้ยแค่เอามาวะใครซื้อไปแล้วคันอยากจะแรงต่อทำได้ง่ายๆเลยฮะ
2-3 หมื่น มานี่เลยมา AZC เลยเดี๋ยวจัดให้จะทงจะท่อจะจูนได้หมดนะครับ ได้หมดเพราะพื้นฐานเนี่ยเครื่องมันเป็นเครื่องตัว RS อยู่แล้วเพราะฉะนั้นการจะขยับอะไรเนี่ยมันง่าย
อืม ม้าเดิมก็เยอะอยู่แล้วด้วย
2 บาร์กว่าสบายอยู่แล้วเครื่องตัวนี้บูท2บาร์ขี้หมามากไม่มีพังนะครับ500เนี่ย
เหี้ยนึกสภาพแม่งรถแบบนี้500มานะโอ้โหแม่งเอ้ย
ถูก ไปต่อง่ายใช้เงินนิดเดียว เรียกใช้คำว่างี้ดีกว่า
ขี่สบายเหมือนเดิม
เพราะว่าการที่คุณจะไปซื้อรถรุ่นนี้ป้ายแดงเนี่ย
อืม
ต้องมีประมาณ6 ล้าน
อืม
มือสองเนี่ยผมบอกเลยไม่ถึงครึ่ง
อืม
เดี๋ยวรอเปิดราคาท้ายไลฟ์สดเดี๋ยวเปิดให้ฟังดูให้จบแล้วเดี๋ยวมาฟังราคากัน ดูก่อนว่าแม่งใช้งานเป็นยังไงดีจริงหรือเปล่าขับนุ่มไหมรถแม่งหงองแหงงก๊อกแก๊กหรือเปล่า
อืม
นะครับแล้วเดี๋ยวราคามาดูที่ท้ายไลฟ์สดนี้นะครับ ใครที่ระหว่างดูอยู่ซื้อไม่ซื้อไม่รู้แชร์ไปด้วยนะครับแชร์ไปด้วย
เอ้า
นะฮะ
แจ่มจุงเบยแจ่มจุงเบย
แจ่มจุงเบยแจ่มแลมโบแจ่มแลมโบ
อย่างใจเย็น อย่าง แป๊บนึงนะครู่ เดี๋ยวเขาติดอะไรกันวะเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเขาขับอะไรกันวะเนี่ย เขาขับกันเป็นแถวเรียบร้อยมากเลยอ่ะ
อืม
คือรถมันไม่ได้เยอะเลยนะแต่เขาขับกันเป็นแถว กูงงมากเลยอ่ะ คือที่ขับอยู่ตอนนี้90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนทางด่วน นะฮะ80แล้วตอนนี้ เร็วขึ้นมาหน่อยแล้วนะฮะสักครู่ อย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนใครที่อยู่ฝากแชร์ด้วยคันนี้นะครับ เบอร์โทรศัพท์มีติดต่อลงให้แล้วนะครับ
แป๊บหนึ่งนะ
ราคา ป้ายแดง6 ล้านวิ่ง 30,000 โล รถวิ่ง 30,000 โลสภาพภายนอกใสโคตรๆสวยสุดๆในประเทศไทยมีไม่เกิน6
ภายในก็สวยนะ ใหม่
คันผมบอกเลย เท่าที่สืบมาโอ้โห
เจ็บมาเร็วอะ
เชี่ยกดทีแม่งดึงอะ อยากให้ฟังเสียงว่ะ
ในกล้องไม่รู้ชัดอย่างที่เราได้ยินหรือเปล่านะ
ใช่อยากให้ฟังเสียงว่ะ
ในกล้องแม่งแสงแบบนี้
มันคือ complete มันคือ
ได้ไม่เป็นไร
complete car นะครับผมบอกเลยรถพวกนี้ วิ่ง30,000 โลครับ 31,100 โลครับตอนนี้ที่ใหม่นะครับ สบายสบายรถวิ่งน้อยมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือน้ำมันหมดแล้วนะฮะ น้ำมันหมดนะครับคุณพี่ครับ
ครับ
ให้ผมเอารถมาลองนะฮะ
<laughs> เรียวจริงๆครับวันนี้ลืมเติมน้ำมันด้วย
นะครับ เดี๋ยวไปดูฮะว่าขับ4ควอโตเนี่ยเจอแจ่มแล้วจะเป็นยังไงสักครู่เดี๋ยวรู้เรื่อง ฟังเสียงเครื่องก่อน อุ้ยเดินโชว์หน่อยรถยกสูงเฮ้ยดึกว่ะ
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยได้อยู่ว่ะ
ได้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 
เฮ้ยได้อยู่ว่ะหัวโขกหัวโขก เจอเหินคอสะพานเข้าไป
<laughs> ครับ
เห็นนี่วิ่ง200กว่า เหินคอสะพานเนี่ย ดูเสียง
ชอบเกียร์ออดี้จริงๆนะ เกียร์แม่งเฟี้ยว
เจียจานหน่อยนี่ผมบอกเลยนะผมบอกให้ทั้งข้อดีข้อเสียรถเนี่ยไม่ได้ยังเข้ามาสดๆร้อนๆ นะครับวิ่ง30,000น่าจะไม่เคยดูแลเลยเดี๋ยวเจียจานนิดนึง
ใช่
จานมีสั่นๆนิดหน่อยเฟี้ยวเดี๋ยวทำให้หลักร้อย
ไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องยาก
เสียงดูดึงดูดึง โอ้โหแม่งได้ลมว่ะแม่งได้ลมว่ะ แต่ค่าทางด่วนนะฮะ อันดับแรกนะตัวถังเอาไปก่อนเลยเต็ม10สวยมาก ฝากช่องกำไรใจดีด้วยครับผมครับผมฮะ
<laughs> มาทุกที่
นะฮะแล้วรบกวนช่วยโอนเข้าบัญชีด้วยนะครับ 611-2027813 นะครับสำหรับการพูดถึงนะฮะฝากช่องเลดบอยด้วยครับผมฮะแหมนะครับก็ทั้งคู่เลยนะฮะทั้งเลดบอยแล้วก็300กาลาดนะฮะโอนมาให้ด้วยนะครับถ้าให้พูดในไลฟ์เนี่ยผมขอ 1,500 บาทนะครับผมไม่มากพวกกันนะครับโอนมาให้ด้วย
ครับ
612-207-813 นะฮะกสิกรนะฮะนะครับ หายที่รักทั้งหลายรักพ่อมึงหนีขิง นะฮะ เร็วรถเร็วใช้ได้เลย นี่เราลองอะไรไปแล้วตัวถังสวยให้ไปเลยเต็ม 10นะฮะ
feeling การขับขี่เป็นไงครับ
ฟีลลิ่งดีนะครับ
เหี้ยแม่งเหี้ยเลย
โอ้โห
โอ้โห
เฮโล
เหี้ยไม่เอาเรื่องอะ
เอ็นเทคครับเอากันครับ 1,500 บาทเอาสิกูเอ่ยชื่อใคร 1,500 โอนมาด้วยนะฮะ
ทีมงานมีใครดูอยู่นะจดรายชื่อด้วยนะครับ
ครับ RS3 มันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลองกันนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ Q3 RS มันเป็นยังไงนะครับ
Q3 RS
อยากจะลองต้องลองตรงนี้ฮะ
โทษที ลองนะ
นะฮะ
เฮ้ย ไอ
รบกวนลงมายืนถ่ายด้วยฮะ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงฮะ รบกวนนะฮะ
สักครู่นะครับผมเดี๋ยวตากล้องไปยืนข้างนอกให้เห็นนะครับ
ดูนะว่า Q3 RS เป็นยังไง
ให้ดูข้างนอกภายนอกรถนะได้อารมณ์บอกเลย โอ้โห โอ้ โหแก โคตรสุดบอกเลยโคตรสุด ฮัลโหลพี่หนูไง เดี๋ยวพี่ถือสายรอแป๊บนึงพอดีผมลงมาถ่ายอยู่ข้างล่างแป๊บนึง โอ้โหเย็ดเค ไอ้ Audi Q3 RS 350โอ้โหเจอแจ่มดิฟไอ้นั่น โอ้ย พระเจ้า มาแล้วมาแล้ว โอเคครับผม เปิดล็อกด้วยครับเปิดล็อกด้วยครับ เดี๋ยวเราซื้อรถเราแถมรอยหินนะครับผม
เฮ้ยไม่มี
ไม่มีครับไม่มี
มันสะบัดออกข้าง
เอาแป๊บนึงครับเอ็นขอคุยด้วยสองวิครับ
ว่าไงครับเอ็นเทคครับมีอะไรกับผมครับ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยยังไงนะ
โคตรเดือด
มีที่ร้านมีที่ร้านมีที่โดมี ไปเอาเลย มีครับผมถอดไว้ มี ทำไส้นะโอเค ครับผม
เหี้ยโคตรสุดไอ้สัตว์มองจากข้างนอกนี่ยังสุด
นี่คือข้อดีของการขับสี่เว้ย
ใช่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 
นะครับก็คืออย่างที่เห็นเนี่ยคือขับสี่ด้วย quattro เนี่ยแล้วก็คือระบบในการ save ของมันเห็นไหมถ้าเราใส่เข้าไปในช่วงที่มันเริ่มจะหลุดเนี่ยร่มก็จะ control ให้เอง
ครับ
นะครับ control ให้เองนะฮะ
ครับพี่
เหี้ยแม่ไม่มา
นะฮะสุดยอด
เอ็นเทคบอกว่าค้างชื่อเอ็นเทคจูเนอร์ด้วยนะ โอเคพี่เดี๋ยวก็คิดบิลรวมเลยฮะโอเคพี่
นะครับ บอกเลยแล้วเดี๋ยวเจอกันกับ Tesla Drift นะฮะในคลิปต่อไปเจอผมแน่ตรงนู้นลาดยางนะฮะ นะฮะ นี่ดูเสียงดูเสียงเครื่องดูเสียงเครื่อง
โอ้โหตบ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 
นะครับคือการเบิ้ลเครื่องเนี่ยก็ต้องใช้ศาสตร์และศิลป์ด้วยนะครับอย่างตอนแรกที่ใช้เด็กกะโหลกกะลาไปเบิ้ลเนี่ย นั่นคือเบิ้ลไม่เป็นนะครับสำหรับพวกนี้มันจะต้องมีรอบของมัน
ไม่ตอนนั้นอุณหภูมิมันยังไม่ได้ไงพี่
ไม่ใช่ครับมันจะต้องมีรอบของมันมันจะ retard ไฟมัน 20นะครับรถพวกนี้นะฮะ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค โอ้โหตุบตับตุบตับ นี่ทำไมควันขาวอะ
ไม่ขาวครับรถเครื่องก็สมบูรณ์
แล้ว
นะครับ เฮ้ยเสียงเครื่องแน่น
ดีนะดีนะ
ช่วงล่างโอเคตัวถังสวยมากนะครับช่วงล่างยางเนี่ยปี17ใช่ไหม
อืม
ก็ถือว่ายังไม่เก่ามากนะครับ โดยรวมนะผมบอกเลยว่าคันนี้ โอเคนะ ถ้าแบบนับเหมารวมเลยเนี่ยถ้าไม่ติดว่าจานเบรกก็ต้องไปเจียนิดนึงเนี่ย
อืม
ก็อยู่ในเรท8ขึ้นนะครับ8ขึ้นนะคันนี้ถ้าให้ผมแบบ รีวิวให้คะแนนนะ
อืม
เฟี้ยวคือถ้าจริงๆถามว่าทำไมต้องมาลองตรงกรวดจริงๆลาดยางก็มีแต่ว่าลาดยางเนี่ยมีรถชาวบ้านชาวช่องเขาจอดอยู่นะครับไม่งั้นอาจจะดิฟสวยกว่านี้นะครับ
อืม
อาจจะดิฟสวยกว่านี้
อาจจะมีเสียงยางเพราะๆให้ฟัง
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ก็เที่ยวหน้านะฮะเราดูเหลี่ยมนี้ไว้นะครับเดี๋ยวเราจะ ดิฟเลข8นะครับก็คือหมุนข้ามเสาอันนี้นะฮะ
โอเค
ปึ๊บนะครับ
โอเค
หมุนข้ามเสา
เอารถอะไรมาดิฟนะฮะ
Q3 ลองไหมฮะ เราจะหมุนข้ามเสาอันนี้2รอบนะครับตื้อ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 
เรามาอยู่ที่เสานี้ป่ะครับ
แล้วก็ไปอยู่ที่เสาที่2นะครับผมนะฮะ ผ่านไหม ผ่านไหมเราจบไลฟ์กันตรงนี้ไหมโล่งๆให้ดูเลยว่ารถเนี่ยเป็นยังไง
อืม
สวยแค่ไหนนะครับ นะแล้วก็ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นี่
เพราะว่ารถขับสี่แล้วก็ต้องมาจบไลฟ์สวยๆบนแบบพื้นที่ที่มันเหมาะสม
ถู กนะครับเพราะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าสปอร์ต SUV
อืม
หรือเปล่าจะคำว่าอะไรดีวะ ฮะเรียกไม่ถูกกันนะรถประเภทนี้
แม่งน่าจะเหนือกว่าคำว่าสปอร์ต SUV อีกนะถ้าเอาจริงๆแล้วอะ
จริงแม่งสุดจริงนะครับอ่ะงั้นคุณต้องถือแล้วล่ะ
ที่สำคัญภายในแม่งใหม่มากอะ
นะครับ ใหม่รถใหม่จริงเดี๋ยวผมลงให้ดูอีกรอบหนึ่งกับภายนอกรถคันนี้นะครับ นะฮะสุดยอด นะครับ แจ่มจุงเบยแจ่มจุงเบย นะครับ 2.8 ไปเดี๋ยวฟังราคาแล้วจะอึ้งรบกวนถือฮะอย่างนี้ครับรบกวนถืออย่างนี้ฮะ อยู่ท่านี้นะครับ ฟังราคาแล้วจะอึ้ง ผมบอกเลยรถปี10อะไรรถปีอะไรวะ
15 15
Q3 RS วิ่ง 30,000 โลนะครับรถปี 2015 สวยตัวถังผมให้10 เต็มนะครับสวยจัดเครื่องยนต์แน่นเสียงดีช่วงล่างโอเคนะครับ เรียกง่ายว่าคันนี้ เอาไป8หรือ9เต็ม10เลยนะฮะสำหรับคันนี้ ออกป้ายแดง6ล้านนะครับออกป้ายแดง6ล้านเสนอขายวันนี้นะวันนี้ใครจองก่อนได้ก่อนนะครับวันนี้ใครจองก่อนได้ก่อน ไม่ต้องต่อนะ ตั้งขายไปเลย 2,350,000 บาท 2,350,000 บาท หรือใครแบบร้อนๆนะตัดสดนะเดี๋ยวลดแม่งให้อีกเดี๋ยวลดให้อีกนะครับใครสนใจคันนี้ Audi Q3 RS นะครับ300กว่าม้าแรงบิดเกือบ500 standard ยังไม่ได้ modify แค่จูนอย่างเดียว450ม้ามีแน่นอนแรงแบบนี้นุ่มๆภายในสวยๆภายนอกเนี่ยแจ่มๆเนี่ย ป้ายแดง6ล้าน นะครับวันนี้ จัดให้ 2,350,000 ใครซื้อสดเดี๋ยวแม่งกูบี้น้องกูให้ลดลงไปอีกนะครับสนใจโทรเลย 0826556556 นะครับ จองก่อนได้ก่อนเอาไปเลยกับรถสวยๆแบบนี้นะฮะไงวันนี้เนี่ยใครที่ชมอยู่นะครับฝากด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหรือมีรถอะไรดีๆอยากจะเอามาให้ผมลองอยากจะมาให้ผมพิสูจน์ติดต่อได้เบอร์เดียวกันนะครับไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับผม โคตรแรง